อันนี้ step แรกใช่ไหมคะพี่
ใช่จ้ะ ขึ้น warm ลูกค้าก่อนก็ได้นะ warm ไทยนะ
ค่ะ
เอาให้ทั่ว พอทั่วเสร็จก็เอาออกก็ได้ จะวางไว้ตรงกลางก็ได้ เพราะว่าเราจะต้องใช้ต่อเส้น เว้นข้อพับ กับเส้นหนึ่ง หรือเส้นกลางที่เราเรียก ขึ้นเส้นนอก ลงเส้นนอก เพื่อจะได้ให้จำง่าย ขึ้นเส้นกลางอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสเต็ปจริงแล้วนะ
ค่ะ
เข้าเส้นใน มันไม่ได้เข้าในซะจนลึกจนที่เราแบบต้องก้มโค้งหาเส้นนะ เอาเท่าที่เรา ว่าตอกถึงง่ายๆ ไม่ต้องเข้าไปลึกจนขั้นนี้เนี่ย เอาแค่นี้ แล้วก็มาจบที่ข้างล่าง นี่คือจบแล้ว เห็นไหม เราพร้อมจะไปต่อจุดอื่น ก็มา สิ่งที่เรา นั่นก็คือวางไว้ใกล้ตัว จับขาลูกค้าขึ้น มือสอด มือนี้ยกขึ้น มือนี้ปัด วางในตำแหน่งที่ต้องการ แล้วก็หยิบ เลย เส้นกลาง ในข้างตะแคง ลง ขึ้น เป็นข้อพับ เส้นข้าง เส้นข้างของเส้นนี้คือมานิดเดียว ไม่ต้องเยอะ ขึ้น ลงมาเส้นกลาง แล้วก็ขึ้น แล้วก็มาเส้นล่าง ไม่ต้องเข้าไปลึกขั้นนั้น เอาแค่นี้ แล้วก็ขึ้น แล้วก็มาเส้นกลางอีกรอบ เพื่อที่จะลงน่อง อันนี้เอา บริเวณน่องนิดหน่อย กลางแล้วก็ข้าง แล้วก็จบแล้วเห็นไหม
คือนี่คือข้างหนึ่ง
ใช่ ไม่ต้องไปบอกไปพลัมเรื่อยอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงกับขาข้างเดียว หยุดก่อน เสร็จ